สวัสดีค่ะเบิกทรัพย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องคันข่อยเสียรับวงในงวดที่แล้วนะข่อยบ่ได้มานั่งจังซี่ บ่ได้สภาพนี่เด้สิอลังการก็นี่เด้
ค่ะ ค่ะ
เขาฟันให้เม็ดเดียวบน46ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง
โตเดียวเลยเนาะเจ๊
อุ้ยพ่อใหญ่นี่มาขี่คุยแต่เฮาเลยคิดในใจโอ้ยสาธุอย่าให้บาป
ค่ะ
บ่เสียดอกว่าก็เลยเว้ากันกับเจเปิ้นเนาะว่าเฮาก็ฟังคลิปเสียงนำกันเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
คันมันล้านเปอร์เซ็นต์อีหลีเขาคือสิให้เฮาว่าเฮาก็เลยคิดเบิ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้สร้างพญานาคเพิ่นเห็นสร้างบ่แล้วจักเที่ยเพิ่นเดียตนศาสตร์น่ะนะเพิ่นว่า
ค่ะ
เบิกทรัพย์864อันนี้เว้าถึงเจ้าผู้ชายเด้มันมีสองเจ้า86ผู้หญิงน่ะให้764 746มันบ่แม่นเจ้าผู้ชายเลยโทรมาก็เลยว่าพ่อเอาเลขมาจากไหนทำไมพ่อถึงมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นหมอเพื่อนผมให้มาจากข้างใน แต่บ่ฮู้ว่าในไสเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าจังสั่นสอนความเพิ่นเว้าเลขมาจากข้างใน มันบ่แม่น746เพิ่นว่าของเจ้าผู้หญิงให้เบิกทรัพย์746เหรอเพิ่นว่า กับเพิ่นฟันมาจังสั่นของป๋าตัวไหนของป๋า846เพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้มื้อสุดท้ายเพิ่นได้โทรมาใหม่ เพิ่นสิโทรก่อนเลขออกมื้อหนึงแม่นบ่มื้อเลขออกเพิ่นได้โทรมาใหม่เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ไปหาซื้อด่วนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง บนอย่างเดียวล้านเปอร์เซ็นต์ ล็อกเป็นล็อก ล็อกเป็นล็อกออกเป็นออกล้านเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อเอาถ้ามันถูกมาจะเสียใจนะเพิ่นว่า ผมเป็นหมอเพิ่นว่าให้ผมเลิกซื้อนี่ ผมเลิกไม่ได้
ค่ะ
ผมซื้อจนกว่า ผมจะซื้อไม่ไหวเพิ่นว่า
อืม
ตัวไหนล่ะล็อกเป็นล็อกเลยว่ะ46บนอย่างเดียว46บนอย่างเดียว ถ้าจะกลับก็64แต่อัดหนักๆคือ46เฮาก็ได้ว่าแม่นตัวข่อยซื้อเลขบ่น้อว่าซั่นคิดในใจคือสิคักสิแน่แต่ว่าซั่น
เน้นตัวเดียวเลยเนาะ
บาดนี้ สามตัวน่ะ ผมอยากให้ไปซื้อไว้นิดหน่อยนะ ผมกลัวมันออกตัวกันเพิ่นว่า
ค่ะ
ยังมีตัวกันอีกบ่ค่ะทำไมมันเยอะจังเลยว่าเฮาก็เริ่มโลเล่บ่มั่นใจซะแล้วบาดนี้
ค่ะ
เพราะว่าไปทุ่ม864จังว่าอัน500คูณ500แล้วเนาะ บ่มีเงินซื้อแล้วตัวอื่น คือบ่อันเน้นให้หนูโลดว่าซั่น เขากลัวมันงวดนี้น่ะกลัวมันออกตัวกัน ตัวกันน่ะ364แล้วก็646กันไว้สองตัว หนูไม่มีตังค์ซื้อแล้ว หนูไปซื้อ864นะทุ่มทุนแล้วว่าซั่น
ค่ะ
จะไม่มีเลยเหรอแค่10 บาท20 บาทน่ะซื้อไม่ได้เลยเหรอเพิ่นว่า
เพิ่นเน้นให้ซื้อตัวนี้แม่นบ่
เหยียบไปถึงสามตัว โอ้ยอยากดมยาดมมือละ10รอบ ถ้าไม่มีตังค์ฟัน 46 ฟันเอานอๆเลย 46 บนอย่างเดียว เบิกทรัพย์กล้าซื้อไหม
เพิ่นให้ฟันเลยบ่ค่ะ
กล้าอยู่หั้นแล้วแต่ตอนนี้เบิดทุนแล้วเลยว่า เถียงเพิ่นปานนั้นนี่มื้อ
เพิ่นเน้นว่าให้ฟันเลยแม่นบ่ค่ะ
ไผสิไปเสียเจ๊ตังมาตั๋วข่อยเสียเงินละเนาะ ข่อยว่าหั่นน่ะ
ฟังคลิปเสียงหนะครับ
ออกอีหลี อันนี้งวดนี้เด้อ บัดนี้งวดนี้ งวดนี้เด้อ
มีคลิป
เพิ่นว่าอย่าปากแฮงได้
จ้ะ
นี่สัก
ข่อยร้อยอัด
งวดหน่อยเด้อ ถ้าได้มาน่ะ รีบไปซื้อเลยงวดนี้น่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าผมได้ผมก็บอก ผมไม่หึงอะ อยากให้เขาถูกกันเยอะเนาะ
เออ จ้า แต่ถ้าได้นี่ปกติจะได้ช่วงไหนคะ
มันได้วันออกมั้ง หรือว่าวันออกวันนั้นวันออก
วันหวยออก
แต่ผมโทรยังไงก็ไม่ติดไง
โอ้ ก่อนหวยออกสักวันอย่างนี้เขาไม่ให้นะ
ไม่ให้ครับ เพราะว่า
มันจะอั้น
ให้วันออก วันนั้นผมให้วันออกใช่ไหม
ค่ะ ก็ให้ก่อนออกอยู่เด้ วันนั้นน่ะ ก่อนออกอยู่วันสองวัน
ถ้าผมได้ผมก็โทรไปบอกได้นะ แต่จะถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะเบอร์จำเบอร์ผมไว้แล้ว ถ้าผมโทรไปอ่ะ
จ้า จ้า จะรีบรับเลย
สิบ่ให้เสียได้เบอร์นะ
เพราะว่าเมมไว้ละ
เมมไปเลยเบอร์นี่ ห้ามเสียเนาะ
โทรมาก็ได้เนาะ
จ้า จ้า
ครับ และที่คนให้ 764 นั่นแหละ
ก็น่าจะวันจันทร์เนี่ยค่ะ
มันมีสองรับ
นั่นเขาล็อกอายุนายกอีกนะ
อ๋อ
58 อะ
เนาะ เมื่อกี้เนาะ เสียดายมากเลยไม่ได้ซื้อ
เราบ่ได้บอก 58 เบิกทรัพย์
บ่
ยังมีโอกาสอยู่
เขาล็อกออกอายุ แต่ว่าบ่ได้บอกไงเพิ่นบ่บอกหนูน่ะ
ค่ะ
เพิ่นไปอักเอาผู้เดียว
โอ้ 58 นี่อักเอาผู้เดียวเลยติ
นี่แหละตั้งใจจะซื้อเลยจ้ะ
อันนี้สิอัก
มามันก็โทรบอกเลย
จ้า จ้า
บอกว่าหมองวดนี้นะ ฟันเต็มที่เลย มีญาติบอกญาติ บางคนก็ไปได้ตัดเล่น 6446 อ่ะ เล่นตรงๆ
โอ้ย เดี๋ยวงวดนี้น่ะตั้งใจอัดเต็มเหนียวเลย กะรวยเลยเนี่ย กะปลดหนี้อ่ะ
เขาก่อนน่ะ เขาให้ผมอย่างนี้อ่ะ แล้วผมก็ไม่ได้ตัดเล่นสองตัว มันก็ออกสองตัวจริงๆ
ขนลุก ขนลุก
เขาถืกมาสามงวดแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่จะบอกเบิกทรัพย์แล้วถืกสามงวดแล้ว อันนี้ร้อยอัดให้ฟังตอนสนทนากัน
ค่ะ
ย่านบ่เชื่อ
ป๊าด
เบิกทรัพย์ก็บ่เชื่อ
ค่ะ
จังว่า โอ้ย คันแม่นเชื่อเพิ่นคือสิบ่ได้นั่งแบบนี้ ซั่นดอก คือสิแบบอลังการงานสร้าง โอ้ย คือสิรวยเละรวยเละงวดนั่นน่ะ
คือสิได้สร้างอันปู่ย่าแล้วเนาะ
แม่น เพิ่นให้คักให้แน่ แต่ว่าบ่เชื่อปานใด แต่ว่ารอบนี้ตั้งใจกะรวย แต่ว่าอันเบิกทรัพย์กะรอฟัง แต่ว่าในใจเบิกทรัพย์นั่นสิตามเลข 53 กับ 59 เลขฝันงวดที่แล้ว คันเกิดว่าเลขลับวงในมาตรงตัวใดตัวหนึ่งอุ้ยสิไป
5359 เอาเท่าใด
ปีนกระเป๋าซื้อมีเท่าใดสิไปโคนออกมาซื้อ
ปีนกระเป๋าซื้อเท่าใดเบิกทรัพย์
เป็นหยังคือบ่ซื้อเอามีเท่าใดทุ่มหมดตักสิไปยืมหน้าแม่พุ่นน่ะมาขาย
โอ้ยืมหน้าแม่มาขายซื้อตัว
ซื้อเลข ยืมหน้าแม่มาขายซื้อเลขสิซื้อคืนเพิ่นใหม่ดอก
สูตรหน้าใส่ผลตัวนี้
ค่ะ
คันรับวงในออกมาสามตัวงวดที่แล้วเบิกทรัพย์ได้บ่แม่นหน่อยได้เนาะ500คูณ500พุ่นน่ะงวดที่แล้ว
ค่ะ
เสิร์ฟๆซื่อๆได้นี่แต่ว่า46เบิกทรัพย์ก็ได้อยู่สิได้ไปปิดงวดรถเก๋งเพราะยังบ่หลาย แต่ว่ามันได้บ่หลายปานใดก็ได้พอได้ใช้เนาะค่ะ
ค่ะ อืม
งวดนี้กะรวย
กะรวย
ถ้ารับวงในออก อย่าเรียกเบิกทรัพย์นะจ๊ะ เรียกเก๋ <laughs> สิรวยแล้วจ้า
เจ๊เบิกทรัพย์บ่
สิเลี้ยง YouTube สิจัดการเลี้ยงมาตุ่มอยู่นี่มากินอยู่นี่เด้อ ตั้งใจเต็มร้อยงวดนี้เต็มร้อยรับวงในสาธุถือให้ผู้ขาให้มีบุญในเด้อ ห้ามลอกหนีเด้อ
เมื่อใดล่ะเบิกทรัพย์เพิ่นสิให้
อันเจ้านี่นะเพิ่นให้อันก้อนเมื่อเลขออกเมื่อนึงหรือบ่กับเมื่อเลขออกแต่ว่าเพิ่นได้เพิ่นโทรบอกเบิกทรัพย์เลยพอเขาซื้อกันด้วยล่ะแหม
จ้า
เพิ่นเป็นหมอ แต่ว่าเจ้าผู้หญิงน่ะมื้ออื่นเพิ่นสิให้
อืม
อ๋อเจ้าผู้หญิงนี่มืออื่นสิโทรมาให้
แม่นเลขสิบ่แต่ว่าเลขเพิ่นงวดที่แล้วมันตรงกันแหม
ค่ะ
ก็เลยว่าอันโอ้ยหลอกกันมาบ่น้อหรือว่าตั๋วเนาะเฮาเกิดความลังเลนะมันตรงกันหลายแต่ว่าในใจตอนนี้บอกไปก่อน53 59อัดหนักๆรอแค่วงในประกบ53
อัดหนักๆตัวใด
59มักส่วนตัวมักซื่อๆนี่นึกอยากซื้อมักซื่อๆนี่บ่มีที่ไปที่มามักซื่อๆมักนำตัวเก่าซื่อๆนี่
ส่วน เลขลับให้พิมพ์รอไว้เนาะ
นั่งอยู่นี่นั่งท่าวงใน
ถ้าเลขรับมาตรงกันนี่ทุ่มหมดหน้าตักเลยแม่นบ่
แม่น โอ้ยก็ยังว่าทุ่มตัวบ่หันก็ได้เงินก็ว่า
เบิกทรัพย์ ได้เท่าใดบ่หัน
ได้ ว่าได้หน่อยก็บ่เซิงว่าได้หลายก็บ่หลายสำหรับเบิกทรัพย์เนาะแต่ถ้าออก864นี่ก็สิได้หลายแสนอยู่
ได้ งวดเมื่อกี้ได้เท่าใดเบิกทรัพย์
เพราะว่าอัน ก็ได้เกือบแสนจ้าจ้าหักห้นี้หักสินสิไปปิดรถเก๋งความหมายว่ารถเก๋งมันสิเบิดแล้ว
โอ ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ก็เลยสิไปปิดพุ่นแล้วรถใหญ่รถหกล้อพุ่นแล้วบัดนี้
ค่ะ
กะเอาสามตัวให้มาสามตัวเด้อได้ว่าขนคิงลูกสิรวยแล้วก็ยังว่า
ค่ะ
ให้มาจริงๆเจ๋งๆ
ให้มาจริงๆเจ๋งๆนะคะย้ำตัวเลขค่ะเบิกทรัพย์งวด1
สิอัดเสียงให้ฟังพร้อม
ตุลา 2568
มักส่วนตัว53กับ59 สองตัวเท่านั้นบ่มักหลายเพราะว่าโลวงใน กะเลขฝันกับบ่มักมักวงในงวดนี้แต่ว่าสิซื้อไว้ติดไว้ซุงวดเลย53กับ59นำซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณหลายๆค่ะเบิกทรัพย์สวัสดีค่ะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แนวทาง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ